สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอีป่วยเองนะคะ วันนี้ก็ ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ดูจนจบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่านะคะอีป่วยนะคะ จะรวบรวมนะคะข้อมูลนะคะต่างๆนะคะ เกี่ยวกับอาการนะคะ หรือสัญญาณต่างๆนะคะ ที่มันจะบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้เฮ้ยร่างกายเราเริ่มไม่โอเคละโรคเรานะคะกำลังจะกำเริบแล้วนะคะทุกคนก็ อาจจะมีด้วยกันนะคะ อยู่หลักๆเนี่ย8หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นที่ระบบไหนอะไรยังไงกันบ้างเนาะซึ่งมันก็ยังไงล่ะ จะมีทั้งแบบเฮ้ยระยะเริ่มอาการแบบนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะหรือว่ามีไปจนกระทั่งที่แบบมันอาจจะแบบบ่งบอกได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะแบบไปที่อวัยวะที่แบบสำคัญสำคัญแล้วนะคะทุกคนก็ยังไงนะคะ ก็ต้องลองดูกันนะคะ ต้องคอยสังเกตการกันนะคะสำหรับโรคพวกเราเนาะเพราะว่ายังไงล่ะมันเวลาเป็นทีเนี่ยก็ ต้องอย่างที่รู้กันคือจะต้องปรับยานะคะ กลับมาหน้าบวมกันอีกนะจ๊ะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีอาการนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามที่เดี๋ยวไอ้ป่วยกำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ ก็กรุณานะคะรีบไปหาคุณหมอเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปลองฟังกันดูเลยค่ะไปค่ะ อ่ะมาเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มกันที่แบบเบาๆกันก่อนละกันนะจ๊ะแต่ว่าก็มีความสำคัญนะคะว่าถ้าใครมีอาการพวกนี้แล้วรีบไปหาหมอทันเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะไม่ไปลามไปที่อวัยวะสำคัญสำคัญอย่างอื่นอีกเนาะอ่ะก็เริ่มกันที่อาการที่หลายๆคนเป็นกันบ่อยๆนะจ๊ะนั่นก็คือเราเริ่มมีอาการอ่อนเพลียผิดปกตินะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยอีป่วยตอนเป็น SLE แรกๆเนี่ยอาการนี้นี่คือแบบมาเลยนะจ๊ะคือแบบเฮ้ยฉันไม่มีแรงลุกไปแบบโรงเรียนนะไม่ใช่ขี้เกียจนะคะแต่ว่ามันไม่มี แรงจริงๆทุกคนมันแบบเฮ้ยเดินนิดนึงฉันก็แบบ เฮ้ยไม่ได้ต้องนั่งแล้วอะไรเงี้ยคือมันจะอ่อนแบบอ่อนปวกเปียกเลยนะแบบอ่อนผิดปกติอันเนี้ยก็คือถ้ามีอาการนี้นะคะก็อ่ะรู้เอาไว้เลยนะจ๊ะว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยร่างเราเริ่มแบบไม่โอเคแล้วนะคะอันต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่องของการ ปวดหัวหรือว่าแบบเอ้ยทำไมแบบช่วงนี้ฉันวิงเวียนหัวผิดปกตินะจ๊ะหรือช่วงนี้นะคะเรามีอาการแบบว่าเฮ้ยแอบเป็นไข้ต่ำๆหรือเป็นหายๆกินพาราเม็ดนึงเอ้ยดีขึ้นแป๊บๆนึงเอามาอีกละอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีเนี่ย3อย่างเนี้ยนะคะก็กรุณารู้เอาไว้เลยนะจ๊ะว่าเฮ้ยโรคอาจจะกำเริบแล้วทุกคนก็รีบไปหาคุณหมอกันเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นแบบพื้นฐานเบสิกกันนะคะทุกคน อาการต่อมานะคะนั่นก็คือเป็นอาการทางผิวหนังนั่นเองนะจ๊ะที่มันอาจจะแบบเฮ้ยสื่อได้ว่าฉันเนี่ยกำลังแบบโรคกำเริบแล้วนะนั่นก็คืออาการอย่างแรกนะคะ ผื่นผีเสื้อที่น้องแก้มของพวกเรานั่นเองนะทุกคน คือยังไงล่ะ ใครไม่เคยเป็นนี่คืออาจจะไม่ใช่ SLE แล้วนะจ๊ะ เพราะว่านี้นี่คือเป็นแบบอาการสุดฮอตฮิตมากนะคะของพวกเราเนาะ มันจะเห่อมาเกือบอย่างแรกเลยก็ได้นะคะ คือมันจะแบบผื่นยังไงล่ะ มันจะไม่ได้ผื่นแบบเหมือนสิวหรือว่าผดผื่นที่แบบเอ้ยเกิดจากการแบบฮอร์โมนอะไร แต่ว่ามันจะเป็นผื่นแบบรูปผีเสื้ออย่างเงี้ยทุกคน อย่างเงี้ยค่ะ มีความแบบชิคอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบ แดงเป็นปื้นเนาะที่โหนกแก้มของพวกเราเนาะเหมือนรูปผีเสื้อสวยๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่สวยกับมันเนาะ ก็ <laughs> มันไม่โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะ ก็คอยสังเกตกันทุกคนนะคะ หรือว่านะคะ บางทีเนี่ยเราแบบว่าเฮ้ยฉันไปโดนแดดมา แล้วก็มีอาการผื่นขึ้นผิดปกตินะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นอาการแพ้แดดอย่างหนึ่งนะทุกคน หรือบางทีก็เป็นลมพิษก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยต้องคอยสังเกตนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าการทางผิวหนังอีกเนี่ยก็คือเรื่องของ ผมร่วงนั่นเองทุกคน อันนี้คือเป็นอาการที่แบบสาวๆหลายคนนะคะ กังวลมาก inbox เข้ามาแบบกระจายนะคะ ในเรื่องแบบพี่ปิ่นคะผมร่วงทำยังไงมันจะขึ้นไหมอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนทุกคนคือมันขึ้นกลับมาแน่นอนนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะไอช่วงที่มันร่วงเนี่ยก็กรุณาปล่อยให้มันร่วงไปทุกคนปล่อยให้มันแบบเอาเลย เธอจะอะไรก็ร่วงให้มันจบจบไปเลยนะคะ แต่เมื่อมันหยุดร่วงแล้วเนี่ยมันจะกลับมาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบเส้นอาจจะแบบเล็กลงนิดหน่อยนะคะก็เหมือนกับว่าให้เวลาน้องหน่อย คือน้องผมเนี่ยกำลังเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันพยายามนะแกอะไรเงี้ย คือมันผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างทุกคน ทั้งเลือดทั้งอะไรด้วย สมมติว่าเลือดเราซีดอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้แบบผมร่วงได้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า หลายๆอย่างมันลิงก์ไปหมดเลยนะแต่เมื่อไหร่ที่อาการเราดีขึ้นเนี่ย ผมเราเนี่ยมันก็จะกลับมาเหมือนกันทุกคน เมื่อก่อนนี่คืออีป่วยก็ร่วงนะคะทุกคน ร่วงแบบ ฉันต้องใส่หมวก หรือฉันต้องตัดผมสั้นแบบเลยอะแบบทรงแบบหลายคนคิดว่าเป็นทอมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแบบจริงๆ อันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองแล้วเนี่ย มันขึ้นกลับมาจริงๆทุกคน ช่วงร่วงก็ขอให้แบบอดทนเอาไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องผมนะคะ เอ้ย ยังไม่หมดนะคะสำหรับอาการทางผิวหนังนะคะ นั่นก็คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้นะคะ คือแบบเฮ้ยทำไมฉันเจ็บปาก ทั้งหรือแบบบางทีแบบเป็นแผลแบบแผลที่ปากรอบๆเลยนะแบบจะแบบแห้งลอกแบบผิดปกติทุกคน หรือแบบเป็นแผลแบบข้างบนเพดานปากเนี้ย เราจะแบบเฮ้ยฉันเจ็บมีแผล ถ้าส่องกระจกดูเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าแบบมันจะมีแบบเป็นแผลแดงๆเนาะตรงนั้นเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น อาการนะคะทางโรคผิวหนังทั้งหมดนะคะ ทุกคนใครมีอาการเหล่านี้นะคะ1อันก็ต้องไปหาหมอแล้วนะคะ ห้ามชะล่าใจนะคะทุกคนอันตรายนะจ๊ะ คอยสังเกตกันดูดีๆนะคะ ต่อมานะคะมันก็คืออาการที่เกี่ยวกับพวกแบบปวดข้อนะคะปวดกระดูกนะคะปวดกล้ามเนื้อตามตัวนั่นเองทุกคน อันนี้นะคะตอนที่เมื่อก่อนนี่ป่วยเป็น SLE นะคะเป็นบ่อยมากเป็นอาการหลักๆของดิฉันนะคะคือแบบ เดี๋ยวก็ข้อบวมนะคะข้อปูดนะคะจะกางนิ้วทีก็แบบโอ๊ยทรมานฉันคิดว่าฉันอายุประมาณ80นะคะหรือบางทีนะคะนั่งๆอยู่นะคะข้อศอกก็บวมตุยออกมาแม่คือแบบ ฉันไม่สามารถที่จะแบบชันข้อศอกได้คือแบบโอ้โห เนี่ยอันนี้คือเป็นอาการหลักๆเลยนะคะที่มันบ่งบอกได้เลยนะว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราแบบ โรคไม่โอเคละร่างฉันไม่โอเคแล้วนะคะอันนี้นี่คืออาจจะต้องโดนเพิ่มยาด้วยนะคะทุกคนแต่เราก็ต้องทำใจนะคะเพื่อที่ว่า ไม่ให้มันลามไประบบอื่นๆก่อนนะทุกคนถ้าใครปวดมากๆนะคะก็ไม่จำเป็นต้องทนนะทุกคนคือมันก็ ขอยาคุณหมอได้นะคะเพราะว่าป่วยเนี่ยคือแบบปวดจนแบบเคยเข้าแบบห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมาแล้ว แล้วก็ต้องแบบถึงขั้นฉีดมอร์ฟีนกันเลยทีเดียวทุกคน มันปวดแบบมันไม่สามารถจะแบบ control ตัวเองได้เลยนะคะทุกคนยังไงก็รีบไปหาคุณหมอกันนะจ๊ะถ้าใครปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อลุกไม่ขึ้นนะปวดข้อ ก็ไปเลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะพวกนี้นะคะก็จะเริ่มเป็นอาการที่แบบเริ่มแบบว่า จะไม่ใช่แบบแค่ภายนอกแล้วนะคะทุกคนมันเริ่มมีอาการแบบผิดปกติแบบบางอย่างที่แบบเฮ้ยไม่โอเคแล้วนะนั่นก็คือเป็นเหมือนกับอาจจะเกี่ยวกับปอดนะคะหรือว่าหัวใจได้นะคะซึ่งหลักๆเนี่ยก็สังเกตได้เลยนะคะว่าช่วงนั้นนะคะเราอาจจะมีอาการแบบว่าเฮ้ยฉันเริ่มเจ็บหน้าอกทุกคนมันแบบเจ็บจี๊ดๆหรืออะไรยังไงนะคะหรือว่าหัวใจเต้นแรงผิดปกตินะคะอันนี้ก็คอยสังเกตอาการนะคะมันก็อาจจะแบบสื่อได้นะจ๊ะว่าเราแบบเอ้ยหัวใจฉันเริ่มไม่โอเคนะคะหรือนะคะบางทีเนี่ยเราก็จะแบบเหนื่อยหอบ ฉันเดินนิดนึงนะคะก็จะแบบเฮ้ยฉันเหนื่อยละฉันไม่โอเคฉันแบบยังกับจะตายอะไรอย่างเงี้ยหายใจผิดปกตินะคะหรือแบบไอทุกคนไอผิดปกติก็ได้นะคะพวกนี้นะจ๊ะหรือบางครั้งเนี่ยฉันก็นอนราบไม่ได้อีกอะไรอย่างนี้นะคะพวกนี้นะคะก็เฮ้ยผลร่างกายเราเริ่มแบบบ่งบอกแล้วนะคะทุกคนก็กรุณานะคะ <laughs> รีบๆเลยนะจ๊ะทุกคนให้แบบไปหาคุณหมอกันเลยนะคะ อาการต่อมานะคะที่เรียกได้ว่านะคะ เป็นอะไรที่นะคะอีป่วยก็เคยผ่านมาแล้วนะคะนั่นก็คืออาการที่มันบ่งบอกได้ว่าโรค S ของเรานะคะกำลังจะลงไปเล่นที่น้องไตแล้วนะคะทุกคนนะคะอันนี้นะคะต้องคอยสังเกตเลยนะว่าถ้าตื่นเช้ามานะคะแล้วตาบวมนะคะหรือว่าขาบวมนะคะข้อเท้าบวมผิดปกตินะคะหรือว่าช่วงนั้นฉันอึดอัดผิดปกตินะคะท้องป่องผิดปกตินะทุกคน อันนี้นะคะก็มันเป็นอาการที่เรียกว่าบวมน้ำนะทุกคนนั่นก็คือไตเราอาจจะแบบเริ่มทำงานไม่ดีแล้วไงช่วงนั้นนะคะหรือว่าถ้าใครวัดความดันอยู่บ่อยๆแล้วมันเฮ้ยความดันฉันสูงผิดปกตินะแกช่วงนั้นอะไรอย่างงี้นะคะหรือ อ่อนเพลียมากๆนะคะ เกิดจากว่าเอ้ยเลือดมันซีดจากการที่ไตเราแบบไม่โอเคอย่างเงี้ยนะคะทุกคน หรือแม้กระทั่งการที่แบบฉันฉี่น้อยลงมากๆ ช่วงนั้นทำไมแบบปกติฉันฉี่วันละ 2-3 ครั้งทำไมวันนี้ครั้งเดียว เฮ้ยอ่ะอันนี้ผิดปกติละ หรือปัสสาวะออกมาแล้วเป็นฟองเหมือนเป็นฟองเบียร์ทุกคน อันนี้นะคะ กรุณานะคะ รีบเผ่นไปโรงพยาบาลด่วนๆนะจ๊ะ ไปตรวจปัสสาวะเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็เตือนเอาไว้เลยนะคะ รีบเลยนะคะ รีบรักษารีบตรวจนะคะ ก็จะได้ดีขึ้นได้ไวนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นฟอกไตกันนะทุกคน แต่ถ้าใครชะล่าใจปล่อยไว้ ก็มีสิทธิ์นะจ๊ะ อันนี้ก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะทุกคน อาการต่อมานะคะที่อาจจะบอกได้ว่ามันมีอาการผิดปกติทาง ระบบทางเดินอาหารของพวกเรานะคะทุกคน นั่นก็คืออาการ พวกปวดท้องผิดปกติทุกคนมันจะแบบไม่รู้สาเหตุหรอกอยู่ดีฉันก็ปวดท้องนะคะ หรือฉันคลื่นไส้อาเจียนนะคะบ่อยๆช่วงนี้นะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอีกแล้วนะคะ มันอาจจะเกิดการอักเสบที่ลำไส้เราได้นะทุกคน หรือว่าช่วงนั้นนะคะ ฉันเบื่ออาหารผิดปกติทุกคน เอ้ยเห็นอะไรฉันก็ไม่อยากกิน หรือกินอะไรก็แบบไม่อร่อยเลยทุกคน ไม่อยากกินข้าวนะคะ กินทีก็นิดๆหน่อยๆ กินไม่ลงกลืนไม่ลงอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอาการที่ปิ่นก็เป็นบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ช่วงที่แบบมันโรคจะกำเริบอะนะ ก็ต้องคอยสังเกตนะทุกคน ช่วงนั้นเราก็อาจจะมีอาการเหมือนกับว่าสังเกตได้คือแบบผอมลงมากๆ หรือโทรมลงมากๆ แบบเพื่อนทักแม่ทักใครทักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องคอยดูนะ คอยสังเกตอาการกันนะทุกคน หรือบางคนเนี่ยมันอาจจะมีอาการที่แบบ ปากแห้งมากๆนะคะ พวกนี้นะคะ ก็มีอาการที่สื่อได้ว่านะคะ ว่าช่วงนั้นนะคะ เหมือนกับระบบทางเดินอาหารเรานะคะ อาจจะเกิดการอักเสบนะคะ หรือว่าไปกำเริบโรคไปกำเริบที่ตรงนั้นได้นะคะ ทุกคน ก็ลองดูกันนะจ๊ะ อาการต่อมานะคะ นั่นก็คืออาการที่มันอาจจะบอกได้ว่า ตอนนี้นะคะ เราอาจจะมีการผิดปกติที่ระบบเลือดของเรานะคะ ทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ ที่สังเกตได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คืออาการอ่อนเพลียอีกแล้วทุกคน มันอาจจะสื่อได้ว่าช่วงนั้นนะคะ เม็ดเลือดแดงของเรานะคะ ต่ำนะคะ เพราะว่ามันเกิดอาการซีดนั่นเองนะคะ ทุกคน นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปตรวจเลือดปั๊บเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าเอ้ยฉันแบบเม็ดเลือดแดงต่ำเม็ดเลือดขาวอาจจะต่ำก็ได้นะคะ หรือเกล็ดเลือดต่ำด้วย ช่วงนั้นเราอาจจะมีอาการเลือดออกง่ายผิดปกตินะคะ อย่างอีป่วยเป็นตอนแรกเนี่ยคืออาการนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเหมือนกับว่า แปรงฟันแล้วเลือดออกทุกคนเราก็แบบ โดนนิดอะไรหน่อยนะคะ ก็เลือดออกได้ง่ายๆนะคะ แล้วตอนนั้นที่ปล่อยเอาไว้นานมากๆนะคะ เพราะเราแบบไม่มีความรู้เนาะ จนถึงกระทั่งที่ว่าแบบเหมือนเสมหะออกมาเป็นเลือดแล้วทุกคน ไปตรวจเลือดปุ๊บนี่คือแบบรู้เลยว่าเฮ้ยเกล็ดเลือดฉันแบบเหลือไม่กี่หมื่นทุกคน คืออันตรายมากนะคะ ห้ามปล่อยเอาไว้นะทุกคน ใครรู้สึกว่าฉันแบบช่วงนี้ฉันเลือดออกง่ายนะคะ ก็อันนี้ต้องรีบไปหาคุณหมอดูนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนกับว่า เป็นจุดแดงๆทุกคนตามตัวอันนี้ป่วยก็เคยเป็นนะคะมันจะเหมือนกับว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นหลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะอักเสบนิดหน่อยเงี้ยทุกคนมันจะทำให้เกิดอาการเป็นจุดเม็ดเล็กๆได้นะคะมันอาจจะแบบคือคล้ายๆไข้เลือดออกทุกคนแต่ว่าพอตรวจแล้วหรืออะไรแล้วเงี้ยมันไม่ใช่มันคืออาการของโรค SLE ที่มัน ไปเป็นที่ระบบเลือดนะคะทุกคนยังไงก็ต้องคอยสังเกตกันดีๆกันนะจ๊ะ มากันที่อาการสุดท้ายกันค่ะทุกคนนั่นก็คืออาการที่มันอาจจะสื่อได้ว่าช่วงนั้นนะคะโรค S ของเรานะคะอาจจะไปที่ระบบประสาทแล้วก็ได้นะคะนั่นก็คืออาการของที่ว่าแขนขาเรามีความอ่อนแรงผิดปกติทุกคนมันอาจจะแบบเหมือนกล้ามเนื้อเราแบบมีความอ่อนแรงได้นะคะมันเกิดจากระบบสมองนะคะทุกคน หรือบางคนนะคะเกิดที่ว่าความจำผิดปกติทุกคนที่ป่วยเคยเป็นนะคะเหมือนกับว่าอยู่ดีๆอ่ะเฮ้ยฉันอยากจะพูดอะไรแล้วมันนึกคำไม่ออกทุกคนทั้งๆที่มันก็เป็นคำ basic แต่ว่าบังเอิญมันแบบเหมือนมันแบบ stop บางอย่างไปนะคะสมองเรานะคะอันนี้ก็เป็นช่วงนั้นนะเป็นเหมือนกับว่าช่วงชักแรกๆนะคะอันนี้ก็ต้องคอยสังเกตนะทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีอาการนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยจะเกิดจากว่าฉันมีอาการแบบนอนไม่หลับมากๆมากๆนะคะจนทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้หรือบางคนลามไปถึงเห็นภาพหลอนเลยนะคะเฮ้ยนั่นนี่นู่นเนาะทุกคน พวกนี้นะคะเรียกได้ว่าอันตรายนะทุกคนต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการพวกนี้นะคะ ก็น้องประสาทของเราอาจจะไม่โอเคแล้วนะจ๊ะ ก็ครบกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับ8นะคะระบบนะคะหรือว่าอาการนะคะต่างๆนะคะที่มันอาจจะแบบบอกได้ว่าน้อง S ของเรานะคะจะไปเล่นที่ระบบไหนนะคะทุกคนอ่ะก็เท่าที่หาข้อมูลมานะคะประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าโรคของเรานะคะห้ามชะล่าใจเด็ดขาดนะจ๊ะทุกคนเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบเป็นหนักได้นะคะแล้วก็สามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตเราได้นะทุกคนเมื่อไหร่ที่มีอาการผิดปกตินะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเราต้องแบบเอาตัวเรานะคะเอาร่างของเรานะคะดิ้นรนไปหาคุณหมอให้ได้นะทุกคนถึงแม้เนี่ยมันอาจจะโดนเพิ่มยาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องแบบเหมือนกับว่าอดทนนะทุกคน คือกินเนี่ยยาเนี่ยมันก็ยังดีกว่าการที่เราต้องแบบฉันดื้อฉันไม่กินฉันไม่อะไรเลยนะคะแล้วมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหนักนะคะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะทุกคนนะอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะจ๊ะส่วนคราวหน้านะคะจะพูดเรื่องอะไรกันอีกนะคะทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนนะว่าบจะมาพูดอะไรนะจ๊ะก็ฝาก subscribe นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะด้วยรักนะจ๊ะอีป่วยเองจ้าบ๊ายบาย